สวัสดีค่ะ เที่ยวกับส้มในวันนี้นะคะ ส้มอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจะพาทุกคนมาเที่ยวแล้วก็ไหว้พระทำบุญค่ะ วัดแรกที่ส้มมาในเช้าวันนี้นะคะ คือวัดพระทอง ความสวยงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
วัดพระทองนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตามตำนานเล่าว่าบริเวณที่แห่งนี้แต่เดิมนะคะ เป็นทุ่งกว้างและก็มีคลอง วันหนึ่งมีเด็กชายค่ะนำกระบือมาเลี้ยงที่ทุ่งแห่งนี้ และได้ผูกกระบือไว้ที่เสาตอไม้ริมคลอง ต่อมาเมื่อกลับไปถึงบ้านนะคะ เด็กชายและกระบือต่างเสียชีวิต พ่อของเด็กชายนะคะ ฝันว่าการที่เด็กและกระบือเสียชีวิต เพราะว่านำเชือกเนี่ยไปล่ามไว้ที่เกศพระพุทธรูปค่ะ เขาก็เลยชวนเพื่อนบ้านนะคะ ไปขัดล้างตอไม้บริเวณริมคลองดู ปรากฏว่าเจอลักษณะเหมือนเกศของพระพุทธรูปและเป็นทองคำ ชาวบ้านนะคะ ก็เลยพากันมาสักการะบูชามากมาย เมื่อท่านเจ้าเมืองทราบนะคะ ก็จึงสั่งให้มีการขุดพระพุทธรูปขึ้นมาค่ะ แต่ว่าไม่สามารถขุดขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าจะมีตัวต่อตัวแตนมาต่อยค่ะ จนบางคนเนี่ยถึงแก่ความตายเลย ท่านเจ้าเมืองก็จึงสั่งให้มีการสร้างศาลที่ขึ้นมาคลุมองค์พระไว้นะคะ และชาวบ้านก็พากันกราบไหว้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของวัดนี้นะคะ คือพระพุทธรูปปางพระเกศหรือพระเกศธาตุค่ะ ตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธองค์ทรงรับสัตตุก้อนสัตตุผงจากสองพ่อค้าคือตปุสะและภลิกะ จากนั้นนะคะทั้งสองได้ประวารณาตนเป็นอุบาสกคู่แรกของพระพุทธศาสนา และได้ทูลขอสิ่งซึ่งควรค่าแก่การสักการะบูชา พระพุทธองค์จึงทรงใช้พระหัตถ์ขวานะคะลูบขึ้นไปบนพระเศียรเพื่อประทานเกศาแปดเส้นแก่ทั้งสองค่ะ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของภูเก็ตนะคะ คืออนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะ ซึ่งวีรสตรีทั้งสองนะคะ ได้นำชาวเมืองต่อสู้กับกองทัพพม่า เพื่อปกป้องบ้านเมืองในช่วงสงครามเก้าทัพในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ เมื่อความทราบถึงพระเนตรพระกรรณจึงพระราชทานแต่งตั้งเป็นท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรค่ะ เที่ยงแล้วเรามาหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่าฮาวากูนะคะ วันนี้ส้มจะมาทานติ่มซำ อันนี้คือมาตามรีวิวใน Google นะคะ ที่นี่คะแนนสูงมากเลย ก็เลยลองมาทานดู ร้านนี้นะคะมีบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ มีสองโซนนะคะ โซนพัดลมก็จะให้บรรยากาศแบบจีน แล้วก็โซนคาเฟ่เป็นห้องแอร์ ซึ่งอากาศตอนนี้ร้อนมากนะคะ ก็เลยเลือกมานั่งห้องแอร์นะคะ อาหารจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อาหารชุดแรกของเรามาแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ชุดแรกอันนี้คือ เสี่ยวหลงเปานะคะ หาทานยากมากๆนะคะ อันนี้ก็เสี่ยวหลงเปาเหมือนกัน อันนี้เป็นฮะเก๋านะคะ จีบปูนะคะ แล้วก็จีบกุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของภูเก็ตเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่านอกเขาก็จะมีเป็นแบบซอสพริกนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการกินขนมจีบที่อื่นๆนะคะ นี่เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ เริ่มจากเสี่ยวหลงเปานะคะ ขอลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน It have a soup inside man. Soup. อืม
Okay.
ชิมฮะเก๋านะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มภูเก็ต อืม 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 อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวฮะเก๋าอะ เป็นฮะเก๋ากุ้ง ก็แบบสัมผัสกุ้งแบบเด้งๆเต็มคำค่ะ ส่วนน้ำจิ้มของร้านนี้นะคะ เผ็ดนิดๆ มีความหวาน แล้วก็น่าจะมีถั่วลิสงผสมค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> ต่อมาขนมจีบปูค่ะ ค่ะ อืม อืม
Gut, aber nicht fertig.
งาม อืม
What do you think, also?
It's mixed with the shrimp นะ
Mhm. Tomo. Okay.
คือมีความเด้ง มีความเด้งเหมือนกุ้งอะค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นเป็นเนื้อปูที่มันเต็มคำ แล้วมันเข้ากับซอสมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ
Hm? One or not?
ก็ต่อมาขนมจีบกุ้งค่ะ จิ้มน้ำจิ้มภูเก็ต น้ำจิ้มภูเก็ตนี่มันเข้ากับติ่มซำจริงๆค่ะอืม
Mhm.
อืม
Mhm.
อืม อร่อยมากๆค่ะ คือนอกจากจะมีความเด้งนุ่มของกุ้งแล้วนะคะ ก็ยังมีกรึบๆของไข่กุ้ง ซึ่งมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วกับน้ำจิ้ม เป็น เป็นติ่มซำที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยค่ะ แบบทอดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน และพอกับน้ำจิ้มที่เป็นหวานๆนะคะ เข้ากันเลยค่ะ อร่อยมาก แล้วก็นี่ค่ะ ส้มลืมชื่อว่าชื่อว่าอะไร แต่รูปร่างคล้ายๆปอเปี๊ยะทอดนะคะ
Mhm. Ist okay.
อืม อืม อืม
Fisch.
ชิ้น
Bin dran.
เป็นแป้งกรอบนอกค่ะ ข้างในเป็น น่าจะเป็นกุ้งนะคะ อร่อยมาก
สถานที่สำคัญต่อมาของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็คือวัดชัยธาราม หรือวัดฉลองภูเก็ตค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว ใครที่มาภูเก็ตแล้วไม่ได้มาวัดแห่งนี้ถือว่ายังไม่ถึงภูเก็ตนะคะก่อนจะนำดอกไม้ไปถวายพระนะคะ คุณสามีก็ขอพับดอกบัวก่อนค่ะ น่าเอ็นดูพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่นำมาจากศรีลังกาค่ะ วิหารถัดมานะคะ ประดิษฐานพ่อท่านเจ้าวัด ท้าวนนทรีและตาขี้เหล็กค่ะ จากนั้นเราก็เดินตรงไปยังกุฏิจำลองของหลวงพ่อแช่มนะคะ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วง และหลวงพ่อเกลื้อมนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านการปรุงสมุนไพรและการรักษาโรคค่ะ จนเป็นที่เคารพบูชาของผู้คนตราบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ชาวบ้านต้องต่อสู้กับกบฏจีนคือพวกโจรอั้งยี่ หลวงพ่อแช่มค่ะ ท่านได้ให้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้าน และมอบผ้าประเจียกให้แก่ชาวบ้านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ จนได้รับชัยชนะนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ จึงพระราชทานให้เป็นพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ยานมุนีค่ะ
ตอนนี้นะคะส้มก็อยู่อีกจุดหนึ่งที่สวยงามของเมืองภูเก็ตค่ะ นั่นคือบริเวณลานหน้าพระพุทธรูปพระพุทธมิ่งมงคลนะคะ หรือว่าบิ๊กบุดดาจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันค่ะ
พระใหญ่เมืองภูเก็ต เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบร่วมสมัยนะคะ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ประดับผิวด้วยหินอ่อนหยกขาว สุริยะกันตะจากพม่านะคะ น้ำหนักเฉพาะหินอ่อนหยกขาวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตันค่ะ ประดิษฐานณพุทธอุทยานยอดเขาหน้าเกิด ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ต่อมาได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกว่า พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรี ซึ่งภายใต้ฐานองค์พระนะคะ ก็จัดเป็นที่สำหรับนั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานค่ะ และสถานที่สุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือมาสักการะสมเด็จกรมหลวงชุมพรที่แหลมพรหมเทพค่ะ แหลมพรหมเทพแห่งนี้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของจังหวัดภูเก็ตก็ว่าได้เลยค่ะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในประเทศไทย ยังไงเที่ยวกับส้มวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ